วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร add มาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มา add ด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ฮัลโหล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 ก็สวัสดีกันอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะคะก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิมนะคะเจโซบางบ่อกับช่วงเวลาของ Lucky Time หลังไมค์อันนี้เป็น Lucky แจ้งมาในส่วนตัวของ EJ นะปกติ EJ จะอยู่รอบ2 ทุ่มนะคะเป็นรอบสุดท้ายในโย กับในช่วงในทุยทุยลิ้นพันหมดแล้วกับในกลุ่มของ Lucky Time by B Ranger นะคะสมาชิกตอนนี้อยู่ที่ 3,706 คนไปแล้วนะทุกคน กับกลุ่มที่รวมขาสล็อต เทคนิคดีๆคนที่มีเทคนิคมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ กับวันนี้นะคะมาเช้าเราไปรอบเที่ยง เราไปกันที่อาแปะไคเช่นได้กำไรกันมานิดๆหน่อยๆนะในช่วงของไมอามี่นะคะรอบนี้เรามาในรอบของตัวเองหลังใหม่เราจะไปล่าเนโกะกัน แมวกวักนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเราทำกำไรในช่วงของเนโกะได้ไหมรอบนี้ขอเป็นเอาใจสาย free spin ละกันนะขอวัดกันที่ 2-3 ไม้นะคะถ้าได้กำไรพอกุบกิบกุบกิบแล้วก็คือหยุด พอให้เป็นกำไรแล้วกันนะโอเคก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วยแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของเจโซบางบ่อไม่ว่าจะเป็นช่องหลัก V2 V3 รวมไปถึง แฟนเพจ Facebook นะโยเดี๋ยวจะขึ้นให้ตอนเล่นเกมนะคะโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย โอเคทุกคนเราก็มาอยู่หน้าเกมแมวนะคะพาทุนมา 1,600 แหละกด100ไปรอบหนึ่ง จัด free spin กันเทแบบหมดหน้าตัก อันนี้เป็นรอบหลังไมค์นะคะ Lucky Time ของ EJ เองนะส่วนตัว ลุ้นกันดีกว่า <laughs> ฉันชอบอะไรที่แบบวัดใจวัดใจนะ ยังไงลูก ขอทุนคืนก่อนโอ้ยน้อยนิดเหลือเกิน มาแบบวัดใจในรอบ lucky เลยนะคะ ขอแบบกำไรกรุบกริบกรุบกริบนะ ต่อวันสัก 2-3 พันก็ได้ละ เกมแรกก็ได้ไปแล้วนะเมื่อกี้นะ นี่มาหาเพิ่มกันอีกสักหน่อยโอ้ยยัดเปียด น่าจะจบคลิปว่า ยังไงลูก โอ้ยังไงลูก ยังไงต่อไหม ขอนิดนึง โอ้ยไม่ให้หมุนสุดท้ายยังไงวะ เมื่อกูซื้อไป1,500เอ้ยได้อยู่ยังไง ดอกนี้936ยังไงโอ้ยหมดแล้วไอ้เย็ดเปียด โอ้แล้วยังเฮ้ย ดีไม่เสียหมดนะคะได้ดอกสุดท้าย9นิดๆนะ โอ้ยกากมากอ่ะ ยังไงลูก เดี๋ยวให้ถึง1,500ก่อนนะคะ เราจะซื้อกันต่อ มาเป็นสายฟรีกันมั่งสายปั่นกันมาหลายคลิปแล้ว ยังไงดอกนี้คูณ2ไปลูกป้า80ต่อไหมสวยพัดมาค่ะสวย128ยังไงลูกต่อไหม วายชักมายังไงลูก โอ้ยสาหร่ายข้างบน แถวหนึ่งไม่มานะ ยอดถึง1,500ซื้อกันต่ออีกหนึ่งไม้ สาธุ เข้าหน่อยเลย ยังไงลูก เริ่มต้นมาด้วยตกคูณตลอดนะ แม่ขาดช่องหนึ่งนะ ยังไง คูณ14ตุ้มยังไงต่อไหม โอ้ยไม่ต่อนะยัดเปลี่ยนนะ ยังไงลูกยังไง โอ้ยไม่มาเลยว่ะมาแต่ตัวคูณว่ะ18พอแล้วตอนนี้ขอตัวชายอย่างเดียวเลยนะ ยังไงลูก เอ้ยมาหน่อย ยังไงต่อไหมไหลมา เอช่องหนึ่งว่ายังไงลูก เอ้ยได้อยู่ดอกนี้1,600โอ้ยสยิวกิ้วกิ้วเลย <laughs> ได้ดอกเอมาช่วยชีวิตไว้นะคะ แม่ ไหลไปไหลไปกำไรมาแล้ว เอ้ยกำไรนิดเดียวเองนะ อีก2หมุนว่ายังไงเอ่ย โอ้โหตัวคูณมาดีว่ะ แม่ ฮ่า เหนื่อยนะคะเล่นแบบนี้ เนี่ยสายฟรีมันจะเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะเวลาเราเล่นนะคือถ้าคุณมีทุนสูงๆก็คุณเล่นได้อ่ะแต่สำหรับคนทุนน้อยไม่แนะนำนะคะให้เล่นเป็นแบบเป็นสายปั่นเบ็ดต่ำๆแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเว้นช่วงกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเหล่ากันต่อ มาแบบเอาใจสายฟรีเลยนะครับวันนี้ ค่อนข้างจะงกนะ <laughs> ไปลุก แบบอยากเข้าฟรีมั้งอ่ะ ยังไง นี่ถ้ามันไม่เข้าก็กลับไปที่ bet 20อ่ะแล้วก็ซื้อ free spin bet 20ใหม่อ่ะ ยังไงลูกต่อไหม โอ้ย bet 100ไม่มานะ เกมแข็งนะคะแข็งแข็งแข็ง แข็งจังเลยได้อยู่ยังไงเอ่ย ไม่ต่อให้เลยว่ะใจดำใช่ไหม นี่เล่นรอบตัวเองไงนะถ้าไม่กำไรก็ไม่รู้จะว่าไงละ เอาแบบนี้นิดหน่อยๆพอ ยังไงลูก อีกทีหนึ่ง เฮ้ย จัดแม่ง เราก็คาดหวังให้มันจะได้เยอะๆอะเธอ คือถ้าไม่เข้าก็เหลือ 7.90 นะคะ ยังไงลูก ไอ้ มันต้องมาดิวะ เอส โอ้ยเอช่องแรกไม่มาเย็ดเปียดอ๋อได้อยู่คูณ10พัดดอกนี้200ยังไงต่อไหม ไม่ต่อนะคะ อีกนิดนึงลูก โอ้ยตัวคูณอีก5หมุนว่ายังไงเอ่ย อ๋อยังไงต่อไหมอีกนิดนึง อีเมโย ยดอกนี้โอ้ย1128ยังไงลูกต่ออีก10อีก1ดอกเต็มแผงไหมคะยังไง เอายังไงลูกอีกนิดนึงซูชิแซลมอน ยังไงลูก อีกนิดนึง แหม หมดแล้วนะครับทุกคน super mega win นะครับดอกนี้2952นะอีก3หมุนว่ายังไงลูก อีกนิดนึงอุ้ยได้อยู่แซลมอน336ยังไงต่อไหม เอ้ยยังไงอีกนิดนึง ไม่มีตัวเชื่อมเลยนะคะ อีก1ดอกนะคะ686 big win ไปลูก น่าจะจบคลิปกันแบบสบายใจอ๋อยังมีแถมอีกนิดนึง96ยังไง หนีหมดแล้วนะเย็ดเปลี่ยนนะ ให้ถึง 4,000 ก็ไม่ได้ แตกรอบที่2นะคะ3978อ่ะฉมังฉมังกันอีกแล้วนะทุกคนโอเคพอใจแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้จาก caishen wins ไปรอบแรกนะคะรอบเที่ยงแล้วก็นี้มาแจ้งส่วนตัวอีกรอบนึงอ่ะรวมๆกันแล้ววันนี้ก็ เยอะอยู่นะ 3-4 พันอยู่นะเธอโอเคใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีเมลด้วยแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะฝากกดติดตามทุกช่องทางของเจโซบางบ่อไม่ว่าจะเป็นช่องหลัก V2 V3 รวมถึงแฟนเพจ Facebook ด้วยนะโยแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย